ParrotThai สวัสดีครับ วันนี้พบกับ BreedingPlus Formula 1 นะครับ หรือสูตร 1 นั่นเองนะครับ น้ำก็จะสีแดงนะครับ อันนี้คือเราผสมไว้แล้วนะ เราก็จะมาตักให้แต่ละชามนะครับ ตัววิตามินเนี่ยมีแร่ธาตุนะครับ มีวิตามิน แล้วก็มีกรดอะมิโนนะครับสำหรับนกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี สิ่งที่เพิ่มเติมความสมบูรณ์ให้กับนกด้วยนะครับผม นะนกกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะได้เพิ่มเติมวิตามินต่างๆ ที่ตัวเองขาดนะครับ อย่างผมเนี่ย ตอนนี้เนี่ยที่เราเลี้ยงอยู่ที่ฟาร์มนะครับ ทุกคนจะดูได้จากเพจและวิดีโอของเรา เราจะเน้นให้ ผลไม้นะครับ ผลไม้สดเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีผลไม้อัดเม็ดนะครับ หรืออาหารสำเร็จรูปต่างๆนะครับ เป็นตัวเสริมนะครับ แต่หลักๆเลยพื้นฐานเลยเนี่ยจะเป็นผลไม้สดไม่ว่าจะเป็นกล้วย หรือว่าเป็น แก้วมังกรนะครับแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวสาลี่ นะครับ ผลไม้เหล่านี้เราให้นกกินนะครับ แล้วบางวันก็จะมีข้าวโพดมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ นะนี่ถ้วยก็ยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวจะต้อง ยกไปให้นกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ Breeding อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ นี่แล้วก็วางนะครับ ให้ทุกกรงนะครับ แต่กรงนี้เป็นกรงสุดท้ายนะ มัวแต่ไปวางกรงอื่นๆกรงนี้เลยได้มาเก็บวิดีโอที่กรงนี้นะครับนะก็จะเห็นว่านกเนี่ยลงไปเล่นน้ำนะครับ แล้วก็กินนะครับ แล้วก็กินนะครับ นกก็จะมีความสุขนะครับ ได้เล่นน้ำด้วย แล้วก็วิตามินก็จะช่วยเสริมนกต่างๆนะครับ วิตามินดีแค่ไหนถ้านกไม่กินมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับผมนะ BreedingPlus เป็นวิตามินที่นกชอบนะครับ นะก็หวังว่าทุกท่าน จะได้ ใช้ BreedingPlus นะครับ เพื่อเพิ่มเติมความสมบูรณ์นะครับสำหรับใครที่ใช้อยู่ก็ บอกเลยว่าตอนนี้สูตรหนึ่งของหมดนะครับ รอเข้าวันจันทร์นะ โอเค ไงฝากให้ทุกคนได้ใช้ BreedingPlus ทุกคนนะครับ ParrotThai สวัสดีครับ